มาค่ะทุกคนเราจะมาแกะกล่องจุ่มในจุ่ม เพราะในกล่องเนี้ยตาลไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร และพอแกะกล่องมาอีกทีเราก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าเราจะได้ตัวอะไร นี่แหละที่มาของว่าจุ่มในจุ่ม ลุ้นแล้วลุ้นอีกสำหรับใครที่ชอบลุ้นๆตาลแนะนำเลยพิกัดทิ้งไว้ในตะกร้ามาแกะกันเลยจะได้ไม่เสียเวลา มา ของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยทุกคน สายกล่องจุ่มแบบเรานะ ต้องไม่พลาดบอกเลย ต้องไม่พลาด จะพลาดไม่ได้ มาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร ติ๊งเฮ้ย อังอะไรอ่ะ อันนี้คือใครอ่ะ น่ารัก เป็นเจ้าหญิงอ่ะ จุ่มเขาจะเป็นของ Pop Mart ซะส่วนใหญ่เลยนะ แกะดูเลยค่ะแฮได้น้องคนนี้มา แล้วต้องไปลุ้นอีกทีว่าเราจะได้ตัวไหน ทุกคนว่าตาลจะได้ตัวไหน เอาได้ซินเดอเรลล่าค่ะ ไม่เป็นไรซินเดอเรลล่าก็น่ารักเหมือนกัน นี่โคตรน่ารักเลย ต้องไปเก็บสะสมให้ครบทุกแบบแหละ เขามีให้สะสมตั้งกี่แบบวะเนี่ย 2 4 6 8 10 12 รวมตัว secret ค่ะ นี่ต้องไปสะสมให้ครบแล้ว ถ้าใครที่ชอบจุ่มในจุ่ม ชอบจุ่มแล้วจุ่มอีก ชอบลุ้นๆหน่อย ตาแนะนำเลยค่ะ พิกัดทิ้งไว้ให้ในตะกร้านะคะ